สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลนะครับผมมื้อนี้กะ สภาพี่น้องมาชม กระท่อมริมสวนครับผมจัดแบบวินเทจวินเทจแน่นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น สวนพริกนะครับผมสวนพริกยังบ่ทันใหญ่ครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งครับ โอ้ย เค้กเขากองอีเค้กนี่ครับผม มองนั่งเล่นนะครับผมมองไว้นั่งชมวิว ไปจิบกาแฟช่วงเช้าๆนะครับผม นี่ครับผม ไม้นี่ยิ่งเก่ายิ่งสวยนะครับผมยิ่งวินเทจดีนะครับผม เห็นไหมครับ ยังเก่ายังสวยนะ อันนั้นครับ <laughs> มองไว้เอ็นใกล้ครับผมไว้นอนได้นะครับผม อันนี้กับเวลา หมู่พวกมาหาญาติมีพี่น้องมาหาก็สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ แต่ช่วงนี้มันก็จะแดดแน่นะครับเพราะช่วงบ่ายๆมามันก็จะมีลม มีลมยังไงเลย มีลมยังไงเลยนะครับผมมันก็จะได้นั่งเย็นสบายเลยครับผม อันนี้ก็กันฝนไว้ก่อนนะครับผมนิดนึง <laughs> นี่ครับ สไตล์วินเทจสวยดีนะครับผมแบบนี้ ข้างล่างก็เป็นป่าเขางามบรรยากาศดีขนาดครับผม นั่งชมวิวชมหยังไปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนไว้ปลูกพริกนะครับผม เอาไว้ปลูกพริก นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ในป่า นี่แหละครับผมก็จะได้รับลมไอ้จากป่านี่แหละครับผมช่วงบ่ายๆ ก็จะลมเย็นดีขนาดเลย นี่ครับผมเดี๋ยวพาเขามาเบิ่งใกล้ๆ อันนั้นก็นอนเล่นได้เย็นสบายเลยครับ อันนี้ก็นั่งพูดคุยกัน นั่งพูดคุยกันนั่งชมสวนโอ้ยบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ครับ อันนั้นนั่นแม่ครับผม แม่เพิ่นก็ขนฝุ่นใส่ถั่วครับ ลุยแดดคักขนาดเลย <laughs> นี่แหละครับผม บรรยากาศบ้านๆ เฮานะครับ ช่วงเย็นๆ ช่วงเช้าๆ นี่อากาศก็จะดีแหน่ แต่ช่วงนี้ก็แดดจะร้อนแหน่นะครับผม เหมือนแดดฝนเลย มันแดดฝน เพราะว่าช่วงใกล้สิแจ้งก็ตกมารอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่นี่ก็บ่แน่อีกนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ